สวัสดีครับผม ลุคนะครับ ขอบคุณครับที่ดู
สวัสดีค่ะ วันเดอร์เฟรม ค่ะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมขอกำลังใจด้วยคนได้ไหมครับ
สวัสดีครับฟลุ๊คครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
สวัสดีครับบุ๋นวรัตน์ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอห์มทิติวัฒน์ครับ ฝากเป็นกำลังใจพวกเราเหมือนกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมกัฟคณาวุฒินะครับ
พี่ถ่ายอยู่
ก้อยค่ะ ไม่ค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ
โอ้เขามีเป็นทีมด้วย สวัสดีครับผมมิวครับผมก็ขอกำลังใจกับเราทุกๆคนด้วยนะครับผม
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับ มั่นใจว่าแฟนคลับที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ น่าจะกำลัง happy เลยกับ Free Fire Icon สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับ ทีม Blue Otter ยกมือสิ Blue Otter นี่ จะบอกว่าครั้งที่แล้วที่มาเล่นเนี่ย คุณทั้ง สี่ คนเนี่ย ไม่ได้แค่มาแข่งกับเพื่อนดารา แต่คุณคือแชมป์เหรอ
ใช่ไม่ไม่เหมือนใช่ไหม
ในในสคริปต์มันบอกพี่พีเคเขาเป็นแชมป์เป็นแชมป์เหรอ
เป็นแชมป์แล้วครับผม
เล่าสิคุณ
บอกก่อนว่าทีมเราไม่มีดวงเลย ดวงเป็นศูนย์ครับผมคือทำอะไรก็อย่างจับเกมไพ่อย่างเงี้ยก็คือได้แต่ป้องกันไม่มีโจมตีเลย
ครับ
ใช่พอไปหมุนวงล้ออันสุดท้ายก็ได้ติดลบร้อยหกสิบจากหมุนเองก็คือไม่มีดวงเลย
อืม
คุณลบแค่ร้อยหกสิบ
ลบเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่นะสอง
สองร้อย
เจอคนไม่มีดวงกว่านะฮะครับผมแต่ก็ชนะมาได้
อืม ความสามารถใน Blue Water คืออะไร
ผมว่าเป็นความสามัคคีครับ เพราะว่าคือเราจะวางแผนตั้งแต่ตอนแรกว่าเอ้ยเราจะบุกค่อยๆบุกค่อยๆล้อมศัตรูอะไรครับผมค่อยๆล้อมแต่ละคนแล้วก็ค่อยบุกทีเดียว
อืม
ใช่ครับ
ยากไหมกว่าจะคว้าตำแหน่งแชมป์ได้เนี่ย
ก็ยากนะครับ นอกจากฝีมือแล้วเนี่ย จริง ๆ ก็ต้องแอบบอกว่าเราก็ต้องแอบใช้ดวงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีดวงเราก็อาจจะไม่ได้
อืม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้แชมป์ครับแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่พี่โอมบอกว่าพวกเราวางแผนกันมาดี
อืม
ก็ได้คว้าแชมป์มาครับผม
แต่พี่ๆทุกทีมก็โอ้โหเรียกได้ว่า
ไม่มีใครยอมใคร
สุดๆนะ
แล้วพอได้ตำแหน่งมามีโอกาสได้เท็กซ์ไปหาเพื่อนๆที่อีกทีมที่เป็นแพ้บ้างไหมไปขยี้เขาบ้างไหม
ทีมไหนแพ้นะคะ
ที่ไหนแพ้นะ
และนั่นก็คือทีมแชมป์ของเราก็คือ Blue Blue Otter ใช่ไหม Blue Otter นะอ้าวทีม
ครับผม
Yellow Panda ยกมือ นี่เขาบอกว่าทีมนี้ อันนี้จริงป่ะบอกพี่ด้วยนะเขาบอกว่าทีมนี้เป็นสายมู ไม่ชนะเกมแต่ชนะเทรนด์คืออะไรวะ
อาไมบอกไป
คือทีมเรานี่แบบว่านัดกันก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้านค่ะแล้วก็เลือกสีที่เป็นแบบสีมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ
คือเกมไหนที่ใช้ดวงเนี่ยทีมเราจะได้ซะส่วนใหญ่
คือความสามารถก็จะอาจจะกลางๆ
อืม
ไปทางน้อยๆนิดนึง
ครับผม
เราเลยต้องพึ่งอย่างอื่น
อืม
แล้วมันก็พึ่งได้อยู่นะคะพี่พีเค
เหรอแล้วหนุ่มๆมา
ก็เราเราประชุมกันครับผมตอนเล่นเกม ว่าทุกคนหลบ
ทุกคนอะไรนะ
หลบ <laughs> เราเราเราไม่สามารถไปสู้กับทีมน้ำเงินได้อยู่แล้วเราเลย
โอ้ยเกินไปครับ
เราเลยใช้แผนหลบ
สายสายซุ่มค่ะ
สายซุ่มสายซุ่ม
แล้วค่อยแบบว่าค่อยๆออกไปตอนท้ายอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าแบบเรื่องสายบู๊สายลุยเนี่ยต้องให้ Blue Otter เขาจริงๆ เพราะว่าเขามากันเป็นทีมเวิร์กมาก
แหม
ใช่เราเราไม่เน้นเล่นเกมเราเน้นเล่นไพ่เกมไพ่เราชนะหมดเลย
แล้วแล้วเขาก็คิดว่าจุดเด่นของทีมเราคืออะไร
คือทีมนี้เป็นความสามัคคีใช่ไหมครับ แบบมีการวางแผนมีอะไรพวกนี้ ทีมเราจริง ๆ ก็มีวางแผนแหละครับ แต่อาจจะด้วย skill play
อืม
อาจจะไม่เท่าเขาเราก็เลยแบบเออมั่วๆไปหลบๆหลบๆแล้วกัน ใช้ใช้แผนหลบเอาครับ
อืม และนั่นก็คือทีม Yellow Panda ทีม Free Fire Green เหรอ อยู่ไหนยกมือ Green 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 <laughs> จุดเด่นของทีมเราคืออะไร
จุดเด่น